ขาเหยียดไปหลังขาเหยียดไปหลังพับตัวลงมา แล้วกลับมายืน อันนี้จะทำให้กล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่ stability ข้อต่อในตำแหน่งต่างๆเนี่ยมันทำมันถูกกระตุ้นให้ทำงานเพราะมันจะไม่เกิดการโยกส่ายไปมา อันนี้เป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่เรียกว่า stability muscle อ่าก็มาฝึกกลุ่มกล้ามเนื้อที่เป็น stability ข้อต่อในตำแหน่งต่างๆเข้าใจไหมครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้ากล้ามเนื้อ stability คุณทำงานไม่ดีจังหวะเท้าที่คุณลงเนี่ยมันจะมีจังหวะทรุดอย่างนี้ ทรุดหรือสวิงอย่างนี้ พอทรุดหรือสวิงเนี่ยมันจะทำให้เท้าอยู่บนพื้นนานขึ้น แต่ถ้าคุณลงปุ๊บปังมันกระดอนเลยมัน stable ดีมันกระดอนดึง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 เท้าคุณอยู่บนพื้น ระยะเวลาที่เท้าอยู่พื้นน้อยลงมันก็จะส่งผลต่อความเร็วที่เพิ่มขึ้น ข้อผิดพลาดที่ในหลายคนในกลุ่มนักวิ่งทำก็คือว่า ไปบ้าเรื่อง frequency ไอ้ cadence ต้องร้อยแปดสิบถึงจะ